แต่บาทเฉลิมเพียรหานี่แหละมันหนุ่มเสื้อใจนี่แหละพอมาจอมจางกันหน่อย
เหรอวันนั้นเนี่ย <laughs> มันเหมือนไรรถหนังอะ
เอามา
ระวังขาขาวเนอะ
เชิญเชิญเชิญมาลอยๆ
มือนั่นมือนึงค่ะ
อายุยืนยาว
เนื้อปุ่น
อ๋อ คนเนื้อเหรอคนไต สงิงก็เงือไปอ่ะ
มันเป็นนี่ เนาะมัน ของมัน
ตอกตั้งปุ่นนะ
ของมันเป็นคำมาใส่เนี่ย
ได้มาประกาศ
ปุ๊บมาเลย ไปเร็ว ของมองอ่ะ ไอ้ของมองอ่ะ เอา นะคะตอนนี้เราจะไป เชิญพระอุปคุตนะคะ เอ๊ะมีหนุ่มๆไปด้วย ฮะ โอ้มีนาฬิกาเนาะ
คือกำเลยนะ
เหมือนเจ้ามองเนี่ย
คือกำเนาะมากำ คือดีกำเนาะ
เปิดจังปิดรถ
กินอย่าง
ปิดกะ
ไปมากำเนาะก็คือดีกำเนาะ
ไข่ก้อนเหรอไข่ก้อนมองก็เยอะอ่ะไข่ก้อนมองก็เยอะอ่ะ ปิดรถ แม่
จะลายุใหม่ไปเลย
แม่อย่าไปหนังเนอะ
สามมาเลยมาสีใกล้สามหมดเลย
สีใกล้สามอะไรซิว่าเมื่อไร
ตอนนี้ค่ะเราก็จะไป เชิญนะคะ เปลี่ยนรถนะคะเปลี่ยนรถแล้วก็ เราจะไปเอาที่หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวทุกคนค่อยรอชมแล้วกันนะคะว่าเป็นหมู่บ้านอะไรนะคะ
อย่าพาหน่อยพูดว่าอย่าพาไม่เดียวอีดอก
เดี๋ยว
แต่บาทเฉลิมเพียรหานี่แหละมันหนุ่มเสื้อใจนี่แหละพอมาจอมจางกันหน่อย
เปิดก็งง จุกเล่ จุกเล่กันมา ถึงแล้ว โอ้โหที่ปีนแล้ว ที่ปีนแล้วอ่ะ
เอาพูดหยาบหรอ
ฮะ
มาแล้ว
ฮะ เขาก็มา
ยันที่คุณนายว่ะ พูดหยาบ ตายเตี้ย ก็ห้องเลยช่วยกี่รู้
ฮัลโหล
เจ้าขี่ก้าลำนี่มาลำเดียวก็ไรสำคัญนะ ถ้าอีบกันมาเนี่ย
ไม่เสียวมา
อีบกันมา
เอาวะน้ำหัน ที่นั่งเนื้ออ๋อ
ว้าว
ปลานี้นะคะที่เราจะมาเชิญพระอุปคุตนะคะ เฮ้ยใจเมน้ำนี้เฮาคาเมือน มันขาเอาเมืองขากนะ อันนี้เนาะ โหมันน่ะโหกันไปเน่ เขามาอาบน้ำตินนี่นะเนาะ
อาบได้มือก่อนเอาตากให้มือกันเนาะ
เออใจเน่ มาอาบน้ำตีตั้งปูนเน่เมื่อวันก่อนไม่วันก่อนไม่ใช่ที่เราไปอาบน้ำ น้ำสักเนี่ย
น้ำร้อยอะ
น้ำร้อยอะเนี่ย
ร้อยกันเนาะพี่น้อง ป้าพูดมีก้อนกาวเอามาเลย
น้ำรวยน้ำรวยนะคะ
มาเลยป้าพูดเสียน่ะ
โอ้ธรรมชาติมากเลยนะคะก็ตอนนี้เขายังอาบน้ำในแม่น้ำอยู่เลยแม่น้ำที่ไหลผ่านนะคะอุ้ยขามน้ำได้หนอมาสุโคมานี่
อาบกับบอกไว้ก่อน
<laughs> นี่นะคะ
นั่นไงนั่นไง
ไปค่ะไปค่ะ โอ้ย เมื่อก่อนมีขัวนะคะขัวก็คือสะพานนะคะสะพานไม้ที่ตรงนี้นะคะปัจจุบันไม่มีแล้วไม่แน่ใจว่าเขาข้ามไปทางไหนนะคะ เนี่ยเมื่อก่อนน่ะไม้เขามาอาบน้ำตรงนี้นะคะ เคยมาครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปเมืองขากนะคะก็มาทางลัดนี่แหละแล้วก็ข้ามไปนะคะก็มาอาบน้ำที่นี่นะคะ น้ำเย็นใสนะคะ ก่อกองทรายอะ ก่อกองทราย ถ่ายอ่ะถ่ายอ่ะ <laughs>
วางดีได้ตึง ไว้เอาไว้ที่ไหนเอาไปคุยกันเอาไว้ปักไว้
มาแล้วมานะคะ ขบวนกำลังเดินมานะคะขบวน <laughs> ขบวนขอ มาเชิญพระอุปคุตนะคะ ระวังขาขาวเนอะ <laughs> ระวังขาขาว
เชิญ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 มาลอยๆค่ะ
พระอาทิตย์กำลังตกนะคะสวยงามมากนะคะ โอ้เจอสาวสาวตะเปิมด้วยนะคะ เจอ
มาลอยๆค่ะ
มาลอย
มาลอยๆลอย
ๆมาสองสาวแกนี่ มาสองสาวแก สาวตะเปิมนะคะ มีหนุ่ม เฮ้ยนะคะมาแล้วมาแล้ว เขากำลังก่อกองทรายกันอยู่นะคะทุกคนนี่กำลังก่อนะคะ5 กองนะคะ5 กองนะคะก็ต้องขอน้ำขอทรายเนาะ มาแล้ว ฮัลโหลหันขาขาวกับเนี่ยของไร ขอน้ำขอทราย กองทรายนะคะ5 กองนะคะที่บอกนะอะไรนะ จำไม่ได้แล้วเขามีคำมันด้วยนะคำมีด้วยไม่ก็จำไม่ได้แล้วนะคะ
ตาซาภากูตามาวะ กาคูสันธาวะกูตามาอริยะเมตไตวะ ตามา แน่ตัวคอยเราสดีบ้านขามเจพระเจ้าอยู่มา
มาตอนนี้ก็ตุ้ย มาอย่านั่งไปนี่กันขอชินโอกาสเจ้าลากัน ปักไว้ที่ฮะ โอ้ยลาแล้วเนี่ย
จับพื้นอันเนี้ย
อัน จะสมกันกันนั่น
นะแล้วเราก็ต้องเชิญนะคะพระมาสี่องค์นะคะ เชิญพระมาสี่องค์
เอามาเลยมาเลยมาตั้ม
สี่องค์สี่ทิศนะคะ
แต่เทวราก็เขาชนะก็
มือแตกหมดมือแตกหมด
อ๋อข้าหอข้ากำในอ่อนกัน ไว้สติหังผางมันขา
รักหนึ่ง
ยามเดียว เป็นยามเขาขาดีดีตาเนียวเดเป็นยามเขาขาดีพีตีปังก็มีเที่ยววุฒิราเจ้า ผู้ถอยผู้จ้างผู้ขุนผู้นางเยาในเด ยามเดียวขาปมเหนียวสะเท้าเขา อันใดมาหอดจวดแถวหมายมีเมลังละโปใจยีเขาเป็นเงาปมเขา
ทุกก็ ใจเดี๋ยว นี่
เจ้าต่างหน้าวิยาวิชาสุดอกกองเจ้าเขาตั้งเสีย
เตาไหลไข่ป่าจาม เดี๋ยวมาคักก็เร็ว
กูวันกูหน้ากูโหกู
เตาป่าจามไหลไข่น้องผาน้องต้อง
เจ้า
พระจุปีเขาเนี่ยคาถาตั้งหลายก็นานาติซานุติซานั่นน่ะ
กำตลาดนั่นน่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาคักก็เร็ว
เขาว่าหูหูมาเลยกัน
ฟังประคุด
ตั้งเอาเจ้าอุปคุตตาเถียนเจ้า มาฮับจาหน้าตั้งดูคาปอแมวสถาตั้งหลายสีกำขา
ว่า โอกาส
เอาเขายังไปได้ตานด้วยเนี่ย
ทำกันโอกาสเทวรา มากำลัง
กำเนาะ
โอกาสเทวราก็พอจิน
โอ้กำในเขาอ่อนกันนับยำไวยสาที่ราชนาเจ้าเจ้าสามประการ ว่าต้องกันนะเนอะ
วางให้อะไรเลย
สาธุสาธุอาระหังสัมมาสั
ตุสาธุระ หัง สัมมา สั
ม
มพุทโธ ภะคะวา
ภะคะวะ พุทธังั
พุทธ งภะคะวันตัง
ภะคะวะ ตัง
อะภิวาเทมิ
อาภิวาเท สาธุสาธุ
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 ข้าตังเชง
ข้าตังเซง
ขอปังเทวาพุทธเทวลา
ขอปังเทววุฒเทวรา
อันอยู่ใต้หอนเหนือ
อันอยู่ภายหนเหนือ
ขอได้มาห่มมาตาน
ขอมาห่มมาตาน
เอาผู้สู่เจ้าเฮาคาสีกำขา
เอากุศลเจ้าเมาเสกำขา
เอาไปกับพูด
โอ้ กำ
คนสอง ผู้ข้าตั้งหลาย
สอง ผู้ข้าตังหลาย
ขอป้างเอา
ขอป้างเอา
เทวาพุทธเทวรา
เทววุฒเทวรา
อันอยู่ใต้วันออก
อันอยู่ภายบันออก
ขอได้มา
ขอเลยมา
รับเอาของทิพย์ของตาน
ถ้าบอกของติบของตัง
เจผู้ข้าตั้งเช
เสผู้คาตังเซงเสกำขา
สีกำขา กราบดีเนี่ย จักจ่าเนี่ย ทนสาม
ที่สาม
ผู้ข้าตั้งหลาย
ผู้คาตังหลาย
ขอป้างเทวาพุทธเทวราเจ้า
ขอปังเทววุฒเทวราเจ้า
อันอยู่ปลายวันตก
อันอยู่ภายวันตก
ขอรัตนา
ขอรัตตา
มาฮับต่างหน้าตั้งดู
มาฮับตาหน้าตั้งดู
มาเอากู้สู่จอมเฮาคา
มาเอากุศลตั้งเฮาค่ะ
ยามเดียวสีกำสีขา
ยามเดี๋ยวกำเถขา
นำ เอาปักเข้าไม้น้อยตื่นนำมากำหลบปักกันนะพระคุณเนี่ย
สาธุสาธุ
คือเป็นน้ำมันเนี่ย สาธุสาธุ
ผู้ข้าดังเซง
ผู้คาตังเซง
มีมือ10 นิ้ว
มีมือ10 นิ้ว
เอาดอกไม้ดำเตน
เอาไม้ลำเตน
ที่ปังจะเอาเขา วันตกวันออก
วันตกวันหอก
หนใจหนเหนือ
หนไตหนเหนือ
ที่เสียงแต่นา
สีเสียงเสนา
เจ้านาสิพาย
เจ้านาสิพาย
แทนโต
เพียงต่อ
มาห่มกินห่มดู
มาโฮมกินโฮมลู
อนุโมทนา
อนุโมทนา
จอมเฮาคาสีคำขา
จอมเฮาคาเสกำขา
เอากาหนใจ
หนไต
สาธุสาธุผู้ข้าตั้งเสียงขอย้อนคำนาว่าจำกัน
หนใต้นะคะ
สาธุกาสามายังปันเตติสารณีนะสาธิงปัญจศีลังยาจามาตุติยมปิมายังปันเต ติสารณีนะสาธิงปัญจศีลังยาจามาตาติ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะ
โมตัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสารนังกัจฉา
ธัมมังสารนังกัจฉามิ
สังฆังสารนังกัจฉามิ
สังฆังสารนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตอนนี้นะคะก็กำลังจะเรียกพระอุปคุตนะคะสี่ทิศนะคะ เราไปดูกันนะคะ
เขาจ้า
ฉันพาขึ้นไหมอ่ะ นี่มาปะวันเอานั่นน่ะ เอาปฏิที่ห้อง
ห้องซื้ออ๋อปกติที่ห้องเนี้ย อ๋อพ่ออุ้ยนะคะพ่ออุ้ยจะร้องเราจะเรียกที่นี่นะคะ <laughs> ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นนะคะก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกเลยนะคะ
สาธุสาธุข้าตั้งหลาย มีมือ10 นิ้วขอผิดบางอันเดิน กับเลส่วนท่านเจ้าอรหันตาทวนหนึ่ง ผู้ชื่อว่า มหาอุปคุตเถรเจ้าอันอยู่ในน้ำผาสัตว์เกี่ยวตวง
มันไตกันน่ะมันไตตามมา
ไปหอนใจอยู่ในน้ำผาสมุทรสาคร หอนใจที่หน้าหอนใจนั่นขอพัฒนาเจ้า
คนใต้ก็ทิศใต้นะคะ
เจ้าเสก็ออกมาเหกำขา
ทุกคนไตตาม
โหเขามาอยู่นี่เจ็บหมอกวะ <laughs> เขามาอยู่นี่เจ็บหมอกวะก็แบบ
สาธุสาธุจนคนสวง ผู้ข้าพ่อแม่ศรัทธา
อ๋อ
โอ้ผิด
อันนี้เอาใส่มาเนาะ
อรหันตาเจ้า
ทุกค่ะ
สวนจือว่าเขมรสะอยู่วันปิชิมาวันตก
มีฮะ
มันตก
ตอนเจ้าอยู่สร้างใจกว้าง
ฝนตก
มันตกอ่ะ
เอี่ยวผุดเมตตาควันมนุษย์โลกเมืองคอนเด้ ผู้ข้าพ่อแม่ศรัทธาขอทัศนาตานเจ้าเอาพระคุเส
อันตกอ่ะ
เจ้ามาให้คำคา
มันเอาสงสัยแน่นะ
เอามาค่ะ ตุปีเอามายำจ้ะ
ที่มาหอนมันตัวค่ะ
สาธุตุปีมาแล้วเอาแก้วลง สาธุค่ะมาค่ะมาค่ะ
อ๋อเป็นเอาสงสัย
ทุนสามข้าพ่อแม่ศรัทธา
เอามืออันไหนวะ
อะไรอ่ะ
เจ้าทั้งหลาย
เอามา
ขอนิมันตนะ
ข้างใต้เลย
อรหันตาเจ้าตนชื่อว่า เขมาวัตตะ อยู่ฝ่ายหัวเหนือบอกกาก ผู้ตลาดโดยอันเอี่ยวเมตตาพวกเขาของตั้งพวกเหี่ยวสถานในโลกสงสาร ขอทัศนาตันขินท่านเจ้าอรหันตาเอาอุปคุตเจ้าอันอยู่ป้ายหอนเหนือนั่นเจ้ามาให้กำพา
เขาจะ หยิบอ๋อที่เขาตั้งไว้นะคะ
ในบาทวง
ที่เขาตั้งหินที่เขาตั้งไว้ข้างในที่ไม้ปักไว้นะคะ
สาธุสาธุ ผู้ข้าจังหลาย อุปสกอุปสิกา
เขาตั้งหลาย ปัสสิปัสสิกา
มีมือ10 นิ้ว
มีมือ10 นิ้ว
ขอขีดปางอังเชิญ
ขอนิปานอังเจิญ
สอนเจ้าอรหันตา
ตอนเจ้าอรหันตา
ผู้ชื่อว่า
ผู้จื่อว่า
ธรรมจาระ
ธรรมาจาระ
ธรรมจาระเถ
ธรรมาจาระธรรมเจ
สวนใจวาน
จะ
ว่าวเชา
บ่อเศร้า
อยู่หอนวูป้าวันออก
อยู่หูป้าวันออก
แค้นจอ
ทางต่อ
ลูกโจยอคิง
ต่อยอคิง
เอาอุปคุเส
เอาอุปคุตเส
จ้าออกมาเหกำขา
จากออกมาเสกำค่ะสาธุ สาธุสาธุ อ๋อนะคะก็ที่เขาปักไว้นะคะก็จะเป็น แทนนะคะเป็นหินเนาะก็เป็นตัวแทนท่านนะคะตัวแทนท่านอุปคุตนะคะสี่ทิศสี่ทางนะคะก็ตอนนี้ก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยนะคะ ก็อัญเชิญพระอุปคุตไป ที่หอปราสาทหอที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะหอที่นั่นนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคน ก็ตอนนี้ก็จะขอ นะคะรับศีลรับท่าน
เจ็ด
วางก็รับสิต้องตั้งก่อน
ต้น
โหกำดินสุดในข้าเป็นอาจารย์ พระอิเมต
อร่อยหวานเนาะ
เตีตังโถเด นำนาพ่อแม่ศรัทธาเจ้าตานะอันใดจนกันมาหลู่อุปคุตตาเถนเจ้าในวันนี้ สาธุโยมือจีวัด
เอามือ
พระเจ้าทิพย์
ติบ
ประกางเมืองนุงเสียเย้า ผู้ข้าจองยุกโจกันขี่เฮอ แก้วเฮอเสียงเสีย ขี่ยาทาหมักรอสีหวยเสมาหอดผังน้ำเย้า เล่มาปังสังฆาเจ้ามาฮับตาหน้าตั้งหลู่ในวันนี้ ผู้ข้าขอไว้สามีมือ10 นิ้ว หน้ามามีปูทาง
มามีกระตัง
ยังพระพุทธเจ้า
พระเจ้า
สารนัง
สารนัง
เป็นที่ปึง
เป็นที่ปึง
แก่ผู้ข้า
แก่ผู้ข้า
ก็ไหวสา
ก็ไหวสา
นามามิธัมมัง
นามามิธัมมัง
ยังพระสัทธรรมเจ้า
ยังพระธรรมเจ้า
สารนัง
สารนัง
เป็นที่ปึง
เป็นที่ปึง
แก่ผู้ข้า
แก่ผู้ข้า
ก็ไหวสา
ก็ไหวสา
นามามิสังฆัง
นามามิสังฆัง
ยังพระสังฆะ
ยังพระสังฆะ
ครูบาอาจารย์
ครูอาจารย์
สารนัง
สารนัง
เป็นที่ปึง
เป็นที่ปึง
แก่ผู้ข้า
แก่ผู้ข้า
ก็ไหวสา
ก็ไหวสา
นามามิ
นามามิ
มาตาปิตา
มาตาปิตา
ยังโปเม
ยังปอแม่
เจ้าตังสอง
เจ้าตังสอง
อุ้มเจียงเลี้ยงใหญ่
ใหญ่
สารนัง
สารนัง
เป็นที่ปึง
เป็นตีปึง
แก่ผู้ข้า
แก่ผู้ข้า
ก็ไหวสา
ก็ไหวสา
นามามิ
นามามิ
เทวตานันจะ
เทวตานันจะ
ยังเทวบุตรเทวดา
ยังเทวบุตรเทวดา
เจ้าตังหลาย
ตังหลาย
อันฮักษา
อันฮักษา
ผังน้ำ
ผังน้ำ
มหาสมุทรสกร
มหาสมุทรสกร
ในวันนี้
ในวันนี้
ผู้ข้าได้ปางเอา
ผู้ข้าได้ปางเอา
พระอุปคุตเถร
พระอุปคุตเถร
แก้ทนสอง
ทนสอง
เจ้าเขมาราเถร
เจ้าเขมารา
ทนสาม
ทนสาม
เจ้าเขมาวัตตะ
เจ้าเขมาวัตตะ
ทนสี่
ทนสี่
ธรรมจาระเถ
ธรรมจาระ
เจ้าเขาตั้งเสง
เจ้าเขาตั้งเส
เสียเย้าแด
เสียเย้าแล
ที่คู่สังฆา
ที่ครูสังฆะ
เจ้าเขาตั้งเสง
เจ้าเขาตั้งเสง
ขอรัตนา
ขอรัตนา
รับเอาของทิพย์ของตาน
รับเอาของทิพย์ของตาน
พวกวาดหยาดน้ำ
ถวายน้ำ
อนุโมทนา
อนุโมทนา
ขอรัตนาปาง
ขอรัตนาปาง
เมนางธรณี
เมนางธรณี
คือได้มาเป็นสักขีมันแก่น
คืออะไรมาเป็นสักขีมันแก่น
ด้วยของทิพย์ของตาน
เลยของทิพย์ของตาน
ขออุซายี
เดี๋ยวว่าข้าก็เดียว
เมนางลากลาง
ลากลาง
ก็เดียวเสียงตังบน
เป็น โฮมเข้า
เข้า
หลานตั้งเสียง
ลูกหลานตั้งเสก
ผู้วันผู้นา
ผู้วันผู้มา
ผู้ก็ผู้คน
ผู้ก่อผู้คน
อันมามาเจอนั่นเดสัง
ว่าจังหวัด
คือได้กู้สู่หนังกันตั้งเสียง
ผู้บรรนังสัง
สาธุโยมือ
สาธุ
เสกำขา
สาธุเสกำขา
จิตตังปัทนัง
ตังพัฒนา
ขอเออผู้ขาตั้งเสียง
ขอผู้ขาตังเสง
มีจิตฝึกใจขาว
มีจิตเปิดใจขาว
มหาพลัง
มหาพลัง
ขอเออมีนาบุญใหญ่
ขอมีนามบุญใหญ่
มหาเตจัง
มหาเตจัง
ขอเออได้มีเตจาราที
ขอให้มีจิตเจ้าราที
มหาราพัง
มหาลาพัง
ขอได้มีจกดาบใหญ่
ขอมีจกลาบใหญ่
มหาสุขัง
มหาสุขัง
ขอได้สุขสามสิ่ง
ขอให้สุข
อายุยืนยาว
อายุยืนยาว
ผู้ก็ผู้คน
ผู้ก่อผู้คน
ถึง120เสกำขา
120เสกำขา เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้เชิญพระพุทธไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ ไว้เจ จอกันค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีนะคะทุกคนไปแล้วนะคะก็พรุ่งนี้นะคะก็รอชมอีกต่อไปนะคะพรุ่งนี้จะมาส่งนะคะวันนี้มารับนะคะพรุ่งนี้เราจะมาส่งนะคะอย่าลืมติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ
ฮะ
เอาเนื้อไปทางนั้นเอาเงินออกมาไปทางนอก
ฮอนเนอร์ ฮอนเนอร์ตั้งนะ
เงินใส่ไปเงินใส่เบี้ยเงินใส่
เนี่ย
ฮอนเนื้อทางนั้นฮอนเนื้อบนเลย
อ๋อ ฮอนเนอร์เหรอฮอนไตนั่น
ฮอนไตก็ใส่ฮอนไต
ใส่ยังไง
เลย ฮอนไตใส่ฮอนไต
มันใจ
ฮอนไต
ใส่สมัยตอนนี้
สงิงก็เงือไปอ่ะ
มันเป็นยังไง
อันนี้
เดี๋ยวนะสอบของมัน ของมัน เขาเป็นถูกไหม
ตอก
มันก็
สอบของมันมาไตกันนะอันนี้เรามา ของมัน
ตอกตั้งปุ่นนะ
เอาเตียนมาใส่เลยเตียนมันเป็นคำ นั่นนะ
เมืองขากนะคะปอจาน ได้หรอ เดี๋ยวต่อนะคะเราจะไปลำวงต่อซื้อสักค่ะ
น้องหอมค่ะ
น้องหอม อยู่บ้านไหนคะเมืองตองนะคะเมืองตองเมืองขากนะคะ ต้องมาทางนี้ต้องเห็นหน้าทางนี้ นี่นะคะสาวลำ น้องทิพย์นะคะ เราต้องมีการร้องด้วยนะคะ คิดอีกรอบหนึ่ง เขาต้องมีขันครูนะคะขันครูแล้วก็มีขันครูแล้วเดี๋ยวค่อยชมนะคะว่าเป็นอะไรเนาะต้องรอชมนะคะตอนนี้